สวีดัสสวัสดีก็พบกับช่างยูเช่นเคยครับ เรามาดูให้ของ mitsubishi mirage นะครับ ก็รถคันนี้ปี สองพันสิบสาม นะครับ ก็ เข้ามานะครับด้วยอาการ ลูกค้าแจ้งว่าแอร์มีกลิ่นเหม็นเปรี้ยวนะฮะหรือเหม็นอับนั่นเองนะครับ ในบางครั้งนะครับ ว่าลูกค้าเคยไปล้างแอร์แบบไม่ถอดตู้มานะครับ อ่า หลังจากนั้นก็กลิ่นก็ยังไม่หายนะครับ ก็เลยเอามาให้ทางร้านตรวจเช็คนะครับ ก็เลยแนะนำให้ถอดรื้อตู้แอร์มา ตรวจเช็คเนาะว่าอาจจะล้างไม่สะอาดหรือยังไงนะครับ เพราะว่าประวัติลูกค้า ใช้พวกน้ำหอมหรือเจลนะฮะเจลน้ำหอมเนาะในห้องโดยสารนะครับ ไม่แน่ใจว่ากลิ่นที่ใช้นั้นแปรสภาพหรือเปล่านะครับ ก็มาให้ดูนะครับ ความเย็นก่อนแก้ไขนะครับ อยู่ที่ สิบสองจุดสี่ องศานะฮะเซลเซียสนะครับ มาดูค่าเกจนะครับ โดยที่ก็ด้าน suction ครับ สี่สิบ พี เอส ไอ ครับ high side สองร้อยสิบ high side อยู่ที่ สองร้อยสิบ พี เอส ไอ นะครับ อ่า นี่เลย ก็มาให้ดูด้านในกันสักนิดหนึ่งนะครับ ทำการเร่ง speed พัดลมที่เบอร์สุดนะครับ สุดทุกเบอร์เนาะ เราก็มาดูความแรงลมนะครับที่ทำได้นะครับ เดี๋ยวนะ พัดลมเบาๆ ความแรงลมนะฮะก่อนแก้ไข สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เลขไมล์ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตรครับ โอเคลด speed พัดลมก่อนทำการถอดรื้อครับ ก็ทำการสแกนตรวจเช็คดูโค้ดให้ลูกค้านะครับ โดยที่ก็จะขึ้นอยู่สองหัวข้อนะครับ เบื้องต้นช่างยูก็จะทำการกดเคลียร์ไปก่อน ก็เหลือค้างอยู่หนึ่งหัวข้อนะครับนี่ income อ่า sensor T โอเคครับ อันนี้ก็จะได้แจ้งลูกค้าเนาะว่าเคลียร์ไม่ออกนะครับ อ่าส่วนรายละเอียดนะครับ เคสนี้ก็ได้เสนอ อ่าเป็นเคส ฟลัชชิ่งไปนะครับ เนื่องจากรถลูกค้าเลขไมล์ อ่าหนึ่งแสนเก้าหมื่นนะฮะอ่า ก็น้ำมันคอมเพรสเซอร์นั้นเสื่อมสภาพนะครับ อากาศร้อนๆจะไม่สามารถสู้แดดได้นะครับ ก็ฝากไว้เป็นทางเลือกนะครับสำหรับใครที่แอร์เย็นไม่ค่อยฉ่ำนะครับ ก็การฟื้นฟูระบบแอร์นะฮะด้วยเครื่อง อ่า ฟลัชชิ่งโดยเฉพาะนะครับ โดยช่างยูก็ทำการลงเครื่องมาเรียบร้อยแล้ว ก็พร้อม พร้อมบริการนะครับ ลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามช่างยูเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวช่างยูจะทำการถอดรื้อตู้แอร์นะครับอ่า อ่าโดยเคสนี้สรุปอาการก็เบื้องต้นต้องถอดตู้แอร์มาเช็คดูสภาพนะครับสองจะเปลี่ยนไส้กรองไดเออร์นะครับ อ่าประมาณนี้ครับ แล้วก็เป็น ฟลัชชิ่งนะครับ โอเคครับ ติดตามชมรายละเอียดของงานนะครับ ครับผมก็มาดูขั้นตอนการ ฟลัชชิ่งนะครับ โดยก็ช่างยูทำการ ฟลัชชิ่งไปอ่ะ ยี่สิบ นาที ดูน้ำมันคอมเพรสเซอร์เดิมนะครับ เหลืองนะครับ สีเหลืองนะครับ เลขไมล์แสนเก้านะครับ ว่าแอร์ไม่สู้แดดนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับ หลักๆนะครับ น้ำมันคอมเพรสเซอร์เสื่อมสภาพนะครับ เดี๋ยวเราก็จะให้เครื่องเขาทำงานสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็จะมาดูนะฮะ จุดที่เขาฟอกเสร็จเรียบร้อยเขาจะปล่อยน้ำมันคอมเพรสเซอร์ทิ้งลงมาตรงนี้เนาะ มาดูโอเคครับ นี่ก็มาดู สีน้ำมันคอมเพรสเซอร์เดิมนะครับ จะเห็นว่าเสื่อมสภาพค่อนข้างที่จะ มากเลยนะครับ เหลือง ขั้นตอนการ ฟลัชชิ่งก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเห็นว่าน้ำมันคอมเพรสเซอร์เดิมนะที่ได้มาก็ประมาณ สิบซีซีเท่านั้นนะฮะ อ่า นี่นะครับ เหลือน้อยมากๆเนาะ นี่นะครับ นี่นะ เพราะว่าขีดต่ำสุดจะเป็น ยี่สิบ นะครับ อันนี้จะ กึ่งหนึ่งพอดีนะครับ อ่า โดยขั้นตอนนี้ก็ฟลัชชิ่งไปทั้งหมด สามสิบสอง นาทีนะครับ โอเคครับผม ครับผมก็มาดูแนวทางการถอดรื้อตู้แอร์ mitsubishi mirage ปี สองพันสิบสาม นะครับ อันนี้ก็ถอดลงล่างนะครับ อันนี้ก็จะเห็นตู้แอร์แล้วนะครับนี่ ตู้แอร์ นี่นะครับ นี่จะเป็นตัว คอยเย็นนะครับ นี่ฟองน้ำตัวนี้เนาะ เดี๋ยวรอชมครับ นี่ก็จะเป็นตู้แอร์นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวช่างยูจะถอดออกมานะ นี่ก็จะเป็นสภาพตู้แอร์นะครับ อ่า mitsubishi mirage นะครับ ทำการถอดออกมาเรียบร้อยนะครับ อ่า โดยไม่ต้องยกคอนโซลนะครับ สภาพตู้แอร์นะครับนี่ นี่ก็ตรงนี้ก็จะเป็นรอยจากการฉีดน้ำนะครับ ที่อาจจะแรงเกินไปเนาะ อ่านี้ก็ช่างยูทำการล้างเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการอัดลมเช็ครั่วนะครับ โดยอัดไปที่ สามร้อย ยี่สิบ พี ไอ นะครับ ก็ยังนิ่งนะครับ จุ่มไว้กับประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ครับ นี่เลย ส่วนเปลือกตู้นะฮะ นี่ถาดล่างนะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวจะทำการล้างให้ครับ ก็มาดูนะฮะอะไหล่ที่ช่างยูทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าก็เปลี่ยน ไส้กรองไดเออร์นะฮะตามระยะเป็นเคส ฟลัชชิ่งเนาะแล้วก็เปลี่ยน expansion valve นะครับ ตู้แอร์นะครับทำการอัดลมเช็ครั่วไม่รั่วก็ทำการประกอบให้ลูกค้าครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวทั้งหมดนี้จะทำการประกอบให้ลูกค้าเนาะน้ำมันคอมเพรสเซอร์ตัวนี้ก็ใช้เป็นโรตารี่นะครับผมนะเป็นเบอร์ร้อยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะไปประกอบตู้แอร์กันนะครับ ขั้นตอนการประกอบตู้แอร์นะครับก็ประมาณนี้แล้วก็ใส่ถาดเข้าไปแล้วจะทำการยกตู้แอร์ใส่ครับ ก่อนทำการล้าง blower ครับ หลังล้าง blower ครับ งานประกอบตู้แอร์ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนไส้กรองไดเออร์กันครับ ก็อันนี้ช่างยูถอดแผงคอนเดนเซอร์ออกมานะครับ ก็เห็นจุดรั่วเพิ่มเติมนะครับเป็นจุดนี้เนาะจุดนี้นะครับ เป็นวงนี้นะครับอาจจะได้แจ้งลูกค้านะเพราะว่ามองไม่เห็นนะเพราะว่ากันชนนะครับบังนะครับกันชนบังนะครับ ก็ว่าที่แรกก็จะถอดมาเปลี่ยนไส้กรองไดเออร์นะครับให้ลูกค้านะครับอันนี้ก็จะได้แจ้งลูกค้าไปนะครับโอเคครับผม ฉีดล้างแผงรังผึ้งหม้อน้ำครับ หลังฉีดล้างฟินคอยล์หม้อน้ำนะครับ mitsubishi mirage ปี สองพันสิบสาม ครับ ก็มาดูแผงคอนเดนเซอร์นะครับที่ช่างยูจะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับอ่านี้ช่างยูเลือกใช้เป็นงานของปาโก้นะครับมาตรฐานนะครับ งานดีงานสวยครับผม อ่านี่นะครับ โดยของเดิมนะเห็นไหมครับจุดที่รั่วซึมนะฮะอ่าหนึ่งจุดนะครับ เปลี่ยนใหม่โอเคครับกรณีการรั่วซึมนะฮะต้องเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับแผงทุกวันนี้ครับโดนความร้อนเปื่อย อ่าลามไปเรื่อยนะครับประมาณนี้ ติดตั้งแผงคอนเดนเซอร์เรียบร้อยครับ เติมน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับเป็น Sunoco พี บี ร้อยนะครับ ซ้ายมือจะเป็นน้ำมันคอมเพรสเซอร์เดิมนะครับขวามือจะเป็นน้ำมันคอมเพรสเซอร์ใหม่ครับตอนนี้ก็ระบบก็ทำการดูด น้ำมันคอมเพรสเซอร์ลงไปแล้วนะ โอเคครับ อบโอโซนฆ่าเชื้อโรคภายในห้องโดยสารครับเดี๋ยวเราจะให้เขาอบอบอยู่สักครู่หนึ่งครับ ก็มาให้ดูค่าเกจนะครับโดยที่ด้านชัก high side นะฮะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้า พี เอส ไอ ครับ ส่วนด้าน suction นะครับอยู่ที่ประมาณสามสิบสอง พี เอส ไอ นะครับผมอ่า นี่ก็เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปดูความเย็นในห้องโดยสารกันเลย ความเย็นในห้องโดยสารลงมาที่ ห้าจุดเจ็ด องศาเซลเซียสครับ อุณหภูมิภายนอก ยี่สิบแปด องศานะครับผม อ่าก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ แอร์เย็นแอร์ตัดนะครับ high pressure ต่ำนะครับ เย็นสบายเนาะ พัดลมทำงาน อันนี้แอร์ตัดนะครับผม อ่าอันนี้แอร์ต่อครับ อ่า โอเคครับ อ่า ดีกว่าเมื่อเช้านะครับ เพราะว่าเนื่องจากเมื่อเช้านะครับก็ อ่า warm อยู่เป็นครึ่งชั่วโมงหรือเกือบชั่วโมงนะครับ แอร์กว่าจะตัดนะครับ กว่าจะทำความเย็นได้นะครับ ก็หลังจากปรับปรุงแก้ไขก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานช่างยูด้วยนะครับยูออโต้แอร์นะครับ มีปัญหาเรื่องแอร์ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ช่างยูก็คงไม่มีอะไรมากครับ นอกจาก อ่าจะ มาบอกว่าใครที่ใช้ mitsubishi mirage มีปัญหาเรื่องแอร์ติดต่อสอบถามได้เนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ช่างยูก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างยูทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ส่งงาน mitsubishi mirage ขอบคุณลูกค้าที่มาใช้บริการร้านยูออโต้แอร์ครับ